สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวหนุ่ยหนุ่มภูธรครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจอีสานบ้านแมดนำนะครับ ครับผม คลิปนี้ผมว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับพี่น้อง บ่าวหนุ่ยว่าสิมาแบ่งปันงัวให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ เป็นงัวผู้นะพี่น้อง สองตัวนะครับ ผมว่าผมจะเปิดคู่นะพี่น้อง นี่เป็นตัวแรกนะครับ ลูกชาย KF31 นะครับ งัวก็ได้ประมาณอายุ 2 ปีนิดๆ นะพี่น้อง 2 ปีนิดๆ ผมว่าสิมาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงนะพี่น้อง ท่านใดอยากได้เอาไปขุนหรือว่าจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะพี่น้อง สามารถสมได้นะพี่น้อง อายุ 2 ปีนิดๆ 2 ปี 2-3 เดือนนี่นะครับ ผมว่าผมสิเปิดให้พ่อพี่น้อง ให้เอาไปเลี้ยงนะครับ มีสองตัวพี่น้อง พุ้นตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ ผมว่าผมจะเปิดแพ็คคู่นะพี่น้อง ว่าสิเปิดไว้ 70 พี่น้อง ท่านใดอยากได้เอาไปเลี้ยงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 099 069 2334 นะพี่น้อง งัวอยู่จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอวาริน ตำบลเมืองศรีไคนะครับ อยู่บ้านแมดข้างมอบนนะพี่น้อง นี่เป็นลูกชาย KF31 นะครับ เนื้อหนังมังสากะดีนะพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ ท่านใดอยากได้กะมาเอาไปขุนพี่น้อง หรือว่าจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกชาย KF31 ครับ รูปทรง ทรงกะให้นะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายอ้อมๆ ให้เบิ่ง งัวเชื่องนะพี่น้อง ฮู้กินหญ้าเก่ง นี่ครับ ถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง อายุ 2 ปีนิดๆ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรสอบถามมาได้พี่น้อง 099 069 2334 นะครับ ผมเปิดไว้คู่หนึ่งนะพี่น้อง 70 ต่อได้นิดหน่อยนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็นั่นละ คือผมว่านะครับ ใครอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งงัวได้นะครับ อยู่อุบล อำเภอวาริน ตำบลเมืองศรีไคนะครับ อยู่บ้านแมด ข้าง ม.อุบลนะครับ นี่ตัวที่สองพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นลูกชาย CY096 นะครับ อายุก็ 2 ปีนิดๆ คือกันพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้แดงเข้มนะครับพี่น้อง อายุ 2 ปีนิดๆ ความสูงก็ประมาณ 140 ขึ้นนะครับ ลูกชาย CY096 นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้องตัวนั้นประมาณ 7 มื้อนะพี่น้อง ออกมาไล่เลี่ยกันนะครับ คนละแม่ เป็นงัวลูกคอกนะครับ งัวลูกคอก พี่น้อง คู่นี้ละ เปิดไว้ 70 พี่น้อง ต่อรองได้นิดหน่อย หรือว่าจะแยกก็ได้ แยกก็ลองสอบถามเขาเบิ่งครับ แยกก็แยกได้นะพี่น้อง สอบถามเขามาได้ครับ 099 069 2334 นะพี่น้อง งัวก็อายุประมาณ 2 ปีนิดๆ เริ่มสิสมเป็นนะพี่น้อง นี่ครับ มาต่อรองกันได้ มาเบิ่งงัวได้นะพี่น้อง งัวอยู่บ้านแมดนะครับ ข้าง ม.อุบล ตำบลเมืองศรีไค จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอวาริน ก็สิขายเลยพี่น้อง มันมีออกมาอีกสองตัวเลยพี่น้อง อยู่พุ้น พุ้น เป็นตัวผู้คือกันนะครับ สมยามใดก็ได้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย บ่อยากขายหรอก คันเป็นตัวแม่นี่บ่ขายเลยพี่น้อง นี่เป็นตัวผู้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยออกนะพี่น้อง เพราะว่าสองตัวมันก็ใหญ่ขึ้น สอบถามได้นะครับ งัวเชื่อง นี่ครับ ถ่ายเบิ่ง เนื้อหนังมังสา นี่ครับ ฮ้องไว้ เปิดไว้ 70 ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้อง หรือว่าจะแบ่งเป็นตัวก็ลองโทรสอบถามกันมาได้ 099 069 2334 นะครับ เบอร์โทรครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้นะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง